สวัสดีครับทีนี้พามารับชมงานหาดิ่งเสาตอม่อครับ ทำยังไงแบบไหนมารับชมได้เลยครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลังผูกนะครับ ผูกเชือกดิ่งครับ เราหาดิ่งของมุมไม้แบบที่จะหล่อเสาตอม่อนะครับ เป็นมุมนะครับ เราขึงเชือกนะครับ ขึงเชือกในแนวแกน x และแนวแกน y นะครับ เราก็วัดจากศูนย์กลางนะครับ จะมีจุดศูนย์กลางของเสานะครับ วัดออกมา 10 เซนนะครับ เพราะว่าเสาเรามีขนาด 20 เซนนะครับ วัดออกข้างละ 10 เซนแล้วก็ขึงเชือกนะครับ ขึงเป็นตัวตัด x y นะครับ พอขึงเชือกตัดเรียบร้อยครับ ก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับ ให้อยู่ตรงมุมของตัวไม้แบบของเรานะครับ ถ้าได้มุมแล้วนะครับ ก็สามารถล็อกเอาไว้นะครับ ล็อกทั้งข้างด้านข้างแบบแล้วก็ฐานของแบบตอม่อด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการหาดิ่งหรือว่าการตั้งเสาตอม่อนะครับ เราไม่ใช่